Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
ข้างในมีเบล ข้างในมีใครด้วยซัวเรสเบลของลูกนี้เรียบร้อยจ้า แล้วเบลติดบอลเบลซ้ำอีกทีนึงติดเซฟ สิ่งทั้งหลาย <laughs> บุกต่อไปอ้าวเข้าทางที่ครับแบบนี้อ๋อพี่พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยผมขอยิงต่อละกันนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนครับ สืบเนื่องจากคลิปการแข่งขัน BCL ที่ผ่านมานะครับผมในซีซั่น2ซีซั่นล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมก็มีหลาย ๆ ท่านเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามานะครับผมว่าแกเรตเบลของคุณจอมกระทาเนี่ยที่ใช้แข่ง BCL และได้แชมป์มาล่าสุดเนี่ยอัพ overall ข้างนอกเหลือ 102 แต่ทำไมเล่นโหดซะเหลือเกิน ก็มีหลายคนนะครับขอกันเข้ามาอยากจะรู้นะครับผมว่าแกเรตเบลคุณจอมเนี่ยอัพยังไงนะครับใส่ booster อะไรนะแล้วทำไมถึงตัดสินใจอัพแบบนั้นนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็ไปสอบถามคุณจอมและไปขออนุญาตคุณจอมมาแล้วนะครับผมอยากรู้ว่าแกเรตเบลของคุณจอมในวันนั้นเนี่ยอัพแบบไหนนะครับผมใส่ booster อะไรนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอัพจริงๆให้ดูกับแกเรตเบลของผมนะฮะดูซิว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกันครับในเมื่อหลายๆคนอยากรู้นะครับผมก็ไปถามคุณจอมมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าแกเรตเบลของคุณจอมที่ใช้ลงแข่งอยู่เป็นประจำเนี่ยโหดๆแบบนั้นเนี่ยอัพแบบไหนนะครับผมในคลิปนี้นะผมจะเอาแกเรตเบลของผมนะที่เคยอัพ107ไปนะครับผมจะอัพใหม่ตามคุณจอมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันและจะได้รู้ว่าไส้ในเป็นยังไงวะจุดดีจุดเด่นเป็นยังไงนะครับผม booster ใส่อะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตามกันไปด้วยนะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับผมแกเรตเบลร่างนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นร่างที่นิยมใช้กันมากๆนะครับและเอามันเล่นเป็น CF เนี่ยไม่ได้ติดเขินอะไรเลยนะครับผมถึงแม้จะเป็น off style ก็ตามนะครับเรา recap ย้อนไปให้ดูนิดนึงนะฮะถ้ากรณีที่อัพ สุดตาม overall ข้างนอกนะฮะก็คือ 107 เนี่ยมันก็จะไปตาม pattern ของปีกเลยนะครับผม dribbling เนี่ย 99 นะครับ finishing 91 เนี่ยที่เป็นจุดเด่นนะครับผมแล้วก็จุดเด่นสุดก็คือความเร็วนะ 99 speed ต้น 94 เตะแรงนะฮะเป็นปีกเป็นกองหน้าที่เตะแรง 96 นะครับผมและมีความแข็งด้วยนะ 92 นะครับ balance ทรงตัว 90 นะครับคือเรียกง่ายๆว่าถ้าอัพแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะมันก็เก่งในแบบของแต่ละแบบอ่ะเพราะก็มีหลายคนจำนวนมากที่อัพแบบนี้นะอัพ106 107เนี่ยนะแล้วก็ไปเล่นเป็น CF แล้วก็เล่นเก่งนะครับผมแต่ความเข้ามือความชอบของแต่ละคนมันต่างกันนะครับอันนี้คือพื้นฐานที่หลายๆคนอัพอยู่แล้วถ้าเป็นแนวนี้นะครับผมส่วน booster ที่ใส่กันเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็น Striker Instinct กันนะครับผมที่ผ่านมาเนาะส่วนผมเนี่ยผมใช้เป็น Ball Carrying เพราะว่าผมใช้เป็น booster แบบสุ่มนะครับไม่ได้ใช้เป็นแบบเลือกก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับอ่ะมาดูแนวทางของคุณจอมกันครับว่าอัพแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรากด reset ไปก่อนนะครับ reset ปุ๊บนะครับแล้วก็ขออนุญาตเอารูปผมออกนิดนึงจะได้เห็นได้ชัดนะครับเอาไปไกลเลยได้ปะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นเอาไว้ตรงนี้ก็พอนะอันแรกนะครับผมใส่ไปเลย shooter อะไรเรา shooting Shooting ใส่ไป 10 นะครับ อันนี้คือแนวทางของคุณจอมนะครับผม shooting ใส่ไป 10 นะครับ เน้นๆนะครับผม เดี๋ยวเรา auto นำทางดีกว่า เรา auto นำทางก่อนแล้วก็จะได้เห็นว่าคุณจอมปรับต่างจาก auto มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้า auto ไปจะเป็นแบบนี้ถูกป่ะ สิ่งที่จะลดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็คือ dribbling ครับ dribbling จาก auto 12 เนี่ยฮะลดลงไปเหลือแค่ 4 นะครับ อันนี้ลดไปเยอะมากนะครับผมลดไปเหลือ 4 เพราะว่าถ้าขึ้นแต้มที่ 5 ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้ point ละ2progression point ละ 2 แต้มเอ้ยแต้มละ progression point 2 point งงไหมถ้ากด 5 ปุ๊บเนี่ยมันลดไป2 point นะครับผมเพราะฉะนั้น 4 แต้มแรกมันจะประหยัดหน่อยเพราะว่าแต้มละแต้มแต้มแต้มต่อแต้มนะครับอ่ะ dribbling เนี่ยลดลงเหลือ 4 นะครับและอันที่ลดอีกนะครับผมก็คือ dexterity ครับ dexterity นี่คือเกมรุกนะครับผมแล้วก็ speed ต้นนะฮะลดลงเหลือ 5 เท่านั้นเอง ลดเหลือ 5 นะครับ dribbling กับ dexterity นี่เป็นค่าพลังที่ลดลงไปนะครับผมเยอะมากนะครับผมแล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นไปนะครับผมเอาอันแรกเลยนะ ก็คือ shooting ที่บอกเมื่อกี้นะฮะ shooting เนี่ยใส่ไป 10 นะครับ เพื่อดันเรื่องของลูกโค้งเรื่องของจบสกอร์ให้มากๆนะครับ ให้ยิงตรงกรอบดีๆนะครับแต่ก็เหลือจะเชื่อว่าใส่ passing นะครับผม passing เนี่ยใส่ไป 8 เลยนะ เพิ่มไปเป็น 8 เลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเอาไว้ชิ่งนะฮะเอาไว้จังหวะชิ่งสั้นนะครับผมเพราะส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยก็จะต้องเป็นแผนไม่หน้าคู่ก็หน้า 3 ที่มีหน้าต่ำ SS คอยทำชิ่งระยะสั้นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นกองหน้าตัวไหนที่ passing อาจจะน้อยเนี่ยแล้วยิ่ง patch ปัจจุบันเนี่ยครับผม passing มีค่าความสำคัญมากๆนะครับผมอันนี้ผมลองวิเคราะห์ตามที่คุณจอมเขาให้ความสำคัญนะว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นนะครับผมเสริมๆไปแล้วกันนะอ่ะ passing ใส่ไป 8 เลยนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างให้ความสำคัญเลยนะครับผมก็คือความแข็งแกร่งนะครับผมความแข็งแกร่งกระโดดก็คือ jump นะแล้วก็ heading เนี่ยมันคือค่าพลังอันเดียวกันก็คือ aerial strength นะครับผมแต่หลักๆเข้าใจว่าต้องการความแข็งเพิ่มขึ้นอีก เมื่อกี้ขนาด auto เราเห็นแล้วนะความแข็งนี่ 90 บวกใช่ไหม91 92 แสดงว่าต้องการความแข็งมากกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เน้นความแข็งไปอีกนะครับ aerial strength นะครับผมใส่ไปเป็น 10 อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลดอันนี้ก่อน อันนี้ยังไม่ได้ลดด้วย lower body strength นะฮะต้องลดด้วยนะครับ lower body strength เนี่ยคือ speed ใช่ป่ะเตะแรงนะครับผมลดลงไปเลยฮะลดไปก่อนขออภัยลดไปเหลือ2เท่านั้นเองนะครับผมลดไปเยอะมากลดต่ำกว่า 4 อีกนะลดไปเหลือ 2 นะครับแล้วก็มันจะได้มีแต้มพอเอาไปใส่ที่ Aerial Strength เป็น 10 นะครับผมก็จะเป็น 10 8 4 5 2 10 นะครับ 10 8 4 5 2 10 นะครับผม ปึ๊บอ่ะถ้ายังไม่ได้ใส่ booster อะไรเนี่ยจะอยู่ที่ 103 นะครับนะทีนี้ booster ที่คุณจอมใส่นะครับผมก็ถามมาแล้วเหมือนกันนะครับผม booster ที่ใส่เนี่ยเมื่อกี้คุณลองเดาที่เน้นเรื่องอะไรครับ เน้นเรื่อง shooting ใช่ไหมเน้นเรื่อง Aerial Strength นะครับผมบางคนอาจจะนึกถึง Striker Instinct นะครับผมแต่คุณจอมบอกว่าเขาเลือกอัพเป็น booster Physical ครับทุกคน Physicality ครับ Physicality ฮะโอ้โหนี่คืออะไรครับ Physicality ก็จะเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่งกระโดดกับกายภาพอะเนาะพลังกระโดดความแข็งแกร่งจัมป์นะครับ แล้วก็ balance นั่นเองนะครับผมเพิ่ม 4 อย่างนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตามเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมใช้ Select Booster เป็น 100 ชิ้นไปเลยใช้เป็น Physicality ไปเลยนะ เดี๋ยวดูกันนะครับปุ๊บเข้าไปป้าบเข้าไป เข้าใจว่าค่าพลัง overall ผมจะลดลงเหลือ102 ด้วยนะครับผมนี่ถ้าอัพแบบนี้คือไม่ได้สนใจ overall ข้างนอกเลยนะครับเหลือ 102 รู้เรื่องครับเดี๋ยวดูค่าพลังไส้ในนะครับผมผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับผมจากการอัพแบบนี้แล้วใช้ booster แบบนี้โดยพึงพอใจที่ overall ข้างนอก 102 แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูในแอปให้ดูด้วยนะครับว่าในแอปเนี่ยค่าพลังไส้ในจริงๆแล้ว CF มันเท่าไหร่กันแน่นะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะครับให้ดูค่าพลังที่เห็นในเกมก่อนแล้วกันนะอย่าลืมว่าเป็นProlific Winger นะครับผมถ้าอัพแบบนี้เนี่ยค่าพลังข้างในนะครับผมเกมรุกจะเหลือแค่ 78 ครับทุกคนเกมรุกเหลือ 78 เท่านั้นเองนะครับผมยืน CF กองหน้าแต่เกมรุกเหลือ 78 ทำไมคุณจอมให้ความสำคัญกับตรงนี้น้อยเกินไปหรือเปล่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกองหน้า CF ต้องใส่เกมรุกเยอะเพื่อจะหาช่องหาจังหวะอะไรหรือเปล่านะครับผมถ้าให้ผมเดานะครับผมก็ไม่ได้ถามมาลึกขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยเข้าใจว่าจังหวะของเกมในการหาจังหวะทำประตูหรือหาช่องเนี่ยคนเล่นเนี่ยสามารถที่จะสร้างโอกาสด้วยตัวเองได้โดยเฉพาะเล่นแผนที่มีกองหน้าหลายคนพร้อมกันก็คือหน้า2หน้า3เนี่ยสามารถทำชิ่งแล้วนักเตะมันจะวิ่งไปข้างหน้าเองได้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับคุณจอมอาจจะมองว่าเกมรุกตรงนี้ก็เลยเอาแต้มไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับ attacking awareness นะครับโอเคถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นโดยให้บอทเล่นให้ AI เล่นนะครับหรือว่าเล่นหน้าหนึ่งหน้าคนเดียวเนี่ย CF คนเดียวเนี่ยไอ้ค่าพลังตรงนี้อาจจะมองว่าสำคัญนะครับผมเพราะต้องให้ AI หรือว่าจังหวะที่เราไม่ได้บังคับเนี่ยให้มันวิ่งไปครึ่งหน้าเพื่อหาทำช่องให้ดีๆหรืออีกอย่างหนึ่งกรณีนี้เนี่ยเฉพาะแกเรตเบลเนี่ยอาจจะมองว่าแกเรตเบลเนี่ยเป็น off style อยู่แล้วนะครับผมไปใส่เกมรุกมากเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบสอดคล้องกันหรือไม่อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยที่ผมคิดนะที่คุณจอมเขาคิดตามที่ผมคิดบอกหรือเปล่านะครับผม แล้วก็สิ่งที่ลดไปเยอะๆก็คือ ball control dribbling tight possession คือสายครองบอลเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญน้อยไปเลยสำหรับกองหน้า แล้วเป็นกองหน้าที่เล่นหน้า 2 หน้า 3 ย้ำอีกทีหนึ่งว่าจังหวะสำคัญคือการทำชิ่งแล้ววิ่งไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องมีจังหวะอะไรมาต้องมาล็อกมาเลี้ยงมาใช้ skill move อะไรมากมายนะก็คือเอา stat เอาค่าเอา point เนี่ยไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับผมแต่จบสกอร์นะครับเมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วว่าจบสกอร์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมเราใส่ shooting ไปถึง 10 เลยนะครับเพื่อให้ finishing เนี่ยขึ้นไป 95 นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่ได้ใส่ booster ที่เป็น Striker Instinct ไม่ได้ใส่ booster ที่เพิ่มจบสกอร์หรือบางคนอาจจะใช้โค้ชอินซากินะครับโค้ชอินซากิก็จะเพิ่มจบสกอร์มากไปกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะอีกแต้มหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้ใช้โค้ชอื่นนะครับผมก็จะเป็นจบสกอร์ 95 ไปนะครับผมลูกโค้งลูกฟรีคิกนะฮะก็ได้อานิสงส์เพิ่มขึ้นไปเหมือนกันเพราะว่าเป็น shooting เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น 90 ลูกฟรีคิกนะครับ 92 ลูกโค้งนั่นเองนะครับความเร็วเป็นยังไงครับเมื่อกี้เนี่ยลด Dexterity ลด Lower Resistance ลดลงไปเยอะเลยนะครับผมจากเดิมที่เบลเนี่ยค่อนข้างเร็วจีเร็วจ๋านะครับผมวิ่ง speed 90 ปลายๆตอนนี้เนี่ย speed กับ speed ต้นเหลือแค่ 92 90 เท่านั้นเองนะครับ Kicking Power นะครับ Kicking Power ถ้ากรณีที่ใช้โค้ชบางคน อินซากี้ด้วยใช่ไหมไม่ใช่สิซีซั่นล่าสุดที่คุณจอมได้แชมป์ <laughs> เนี่ยผมย้อนไปดูเขาใช้เป็นฟาเบลคาเปโลนะครับคาเปโลเนี่ยจะ boost จบสกอร์ finishing นะครับผมเมื่อกี้ก็จบสกอร์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ kicking power อาจจะปิ่มๆเป็น 90 นะครับถ้าใครมองว่าต้องการความสวยจะขึ้นดันเป็น 90 สีฟ้าเนี่ยคุณอาจจะปรับอีกเล็กน้อยก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะผมคิดว่าแล้วค่าพลังที่เหลือเป็นยังไงฮะ jump 93 นะครับผมแต่ jump เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจอยากให้ jump สูงหรอกแต่ว่ามันเป็นค่าพลังเดียวกันกับ Aerial Strength นะครับก็คือ Physical Contact นะครับก็คือใส่ Booster Physical ไปเมื่อกี้นะ Physicality นะครับผมกับอัพ Aerial Strength ไปเยอะเลยนะครับผม Aerial Strength เนี่ยอัพไปถึง 10 แต้มนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งไปถึง 99 ครับทุกคนนะครับถ้าดูทรงแบบนี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณจอมให้ความสำคัญกับค่าพลังอะไรมากที่สุดเลยครับนะฮะอัพทั้ง Booster Physicality นะครับผมอัพ Aerial Strength ไปถึง 10 แต้มแน่นอนครับผมก็คงต้องเป็นเรื่องของความแข็งนะครับผมให้ความสำคัญไปถึง 99 แต้มเลยนะครับอันนี้น่าคิดนะทุกคนนะประสบการณ์ที่ได้แชมป์มามากมายนะครับประสบการณ์ที่ไประดับโลกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ค่าพลังข้างนอกเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับขอแค่ข้างในเนี่ยเน้นตรงตามที่ต้องการและความใช้งานนะครับผมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากองหน้าทุกคนจะต้องมาอัพแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็มันก็มีหลายๆปัจจัยประกอบกันนะครับต้องดู pattern ค่าพลังด้วยแล้วต้องดูสไตล์ด้วยจะเป็น off style แบบเบลหรือเปล่าแล้วต้องดูแผนการเล่นด้วยนะครับผมว่าเล่นแบบไหนเราเล่นแบบไหนนะครับบางคนถ้าเล่นเป็นหน้าคู่เน้นบอลยาวอะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าเน้น speed อะไรเนี้ยถ้าไปลด speed มากจนเกินไปมันก็เล่นไม่ออกมันก็วิ่งไม่ออกเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นแผนนี้นะครับผมแล้วคุณไปใช้แกเรตเบลอัพแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ถูกจริตไปนะครับมันก็จะไม่เข้ากันนะครับแผนที่คุณจอมใช้ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นแผนนี้นะเอาให้ดูอีกทีนึงนะครับผมก็คือหน้าคู่นะครับหน้าคู่ยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับผมแกเรตเบลเนี่ยจะเหลือแค่ 102 เท่านั้นเองนะครับผมตามคอมเมนต์ที่หลายๆคนสงสัยว่าอยากรู้วิธีการอัพเลยนะครับแต่ว่าจะเน้นเรื่องของกองหลังนะครับผมใส่เซนเตอร์แน่นๆตรงนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าไปอัพตามแล้วเล่นไม่ออกแล้วก็จะมาโทษคนแนะนำจะมาโทษว่าทำไมผมเล่นไม่เก่งเลยอะไรเงี้ยนะ <laughs> มันมีหลายปัจจัยนะคือมันมีคำคำหนึ่งที่น้องบางคนเคยบอกนะครับว่าคนเล่นเก่งนะเล่นอะไรก็เก่งเล่นตัวไหนก็เก่งรีวิวตัวไหนก็เก่งนะครับผมแต่พอเราไปเล่นเองพอเราเล่นไม่เก่งเราเล่นตัวไหนก็ไม่เก่งเหมือนกันนะฮะมันก็ไม่ใช่ว่านักเตะทุกคนเนี่ยคนที่เก่งๆเล่นแล้วอัพแล้วนะครับเราไปเล่นตามก็จะเล่นได้เหมือนเขาเสมอไปนะครับผมแต่มันเพียงแค่แนวทางนะครับว่าคนที่เขาเล่นเก่งเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงนะครับผมจริงๆเราก็เรียนรู้ไว้แล้วก็มาปรับให้เข้ากับตัวเองก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ชอบแผนนี้เราไม่ได้ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับผมก็ถ้าเราฝืนไปนะสักพักเราก็เล่นไม่ออกแล้วเราก็จะหงุดหงิดซะเปล่านะครับแต่ถ้าเรามองไปเรื่องดีก็คือว่ามันก็เป็นอีกแนวหนึ่งแล้วจะไปลองเล่นไว้หรือเราเล่นแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยทำให้เรามีความมั่นใจว่าเฮ้ยแนวที่เราเล่นเนี่ยปรัชญาที่เราเล่นเนี่ยมันสามารถที่จะไปไกลกว่าปัจจุบันได้หรือไม่ถ้าเกิดเรารู้เรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าคิดนะครับก็คือ booster เม็ดแรกของแกเรตเบลที่ติดตัวมาเนี่ยครับมันก็จะเป็น booster ความแข็งอยู่แล้วนะก็คือ booster strength นะครับผมคือมันไปเพิ่มความแข็งอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไปใส่ physicality อีกนะครับผมก็ไปเพิ่มกายภาพเพิ่มความแข็งทวีคูณเพิ่มขึ้นไปอีกไงแสดงว่านี่คือเป็น stat ที่ให้ความสำคัญมากๆนะครับผมและนี่คือค่าพลังในแอปนะครับผมถ้าบางคนอยากรู้ว่าอัพตามคุณจอมใส่ booster ตามคุณจอมใช้โค้ชคาเปโลตามคุณจอมเนี่ยนะค่าพลังในแอปเนี่ยจะเห็นเป็นเท่าไหร่105ครับผมถ้าดูในแอปเป็น 105 แต่ถ้าในเกมจะเห็นเป็น 102 เพราะในเกมก็จะอิงตามตำแหน่งหลักก็คือปีกนั่นเองนะครับผมเห็นไหม stat ที่สำคัญนะครับที่เพิ่มมานะฮะก็คือ1นะครับความแข็งนะครับผมให้ความสำคัญมากๆนะครับเมื่อกี้ผมได้เป็น 99 เพราะว่าโค้ชมันต่างกันนะครับผมแล้วก็โค้ชมัน 88 89 แล้วโค้ช boost ต่างกันนิดนึงด้วยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมที่คุณจอมใส่ passing เนี่ยไปเป็น 8 เลยนะครับผมก็คือ passing เนี่ยขึ้นสีเขียว 80 นะครับจากเดิมถ้าเกิดใส่ passing น้อยกว่านี้เนี่ย passing low pass นะ low pass จะน้อยนะครับ low pass ตกไปสีส้มนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันสำหรับกองหน้าที่เน้นการต่อบอลทำชิ่งแบบนี้นะครับผมนั่นคือ passing นะไม่งั้นไม่ลงทุนใส่แต้มไปถึง 8 แต้มนะสำหรับ passing นะครับและนั่นคือแนวทางการอัพของคุณจอมกระทานะครับผมซึ่งได้แชมป์ BCL มามากที่สุดแล้วก็เป็นนักแข่งที่ไประดับโลกได้แชมป์มาแล้วนะครับหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละก็ขอบคุณคุณจอมด้วยนะครับผมที่มาแชร์ไม่หวงเทคนิคนะครับแต่ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับผมว่าความชอบของแต่ละคนความถนัดของแต่ละคนนะครับผมสไตล์มันจะแตกต่างกันนะครับแต่ถ้าเราเรียนรู้จากคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมและเรามาประยุกต์ให้เข้ากับตัวเองเนี่ยมันก็เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์แต่ถ้าเกิดคุณเล่นไปแล้วคุณไม่ถนัดไม่ใช่ทางไม่ฝืนหรือว่าไม่เอ้ยมันเล่นไม่ถนัดยังไงเนี่ยไม่เข้ากับแผนตัวเองเลยอะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่ได้เล่นแผนเหมือนเขาอะนะหรือจังหวะเกมไม่ได้เหมือนเขานะครับการเข้าทำไม่ได้เหมือนเขานะก็อย่าเพิ่งไป ใส่ booster ตามก็ได้นะเดี๋ยวจะเสีย booster 100 ชิ้นมันหายากนะครับเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนอัพเลยเปลี่ยน booster เลยโดยที่ยังไม่ได้ลองนะอย่างน้อยๆไปอัพตามก่อนก็ได้แล้วไปลองก่อนก็ได้นะครับแล้วอัพใหม่ถ้าเกิดไม่ถูกใจนะครับอัพกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าใส่ booster แล้วมันเปลือง100 ชิ้นนะไปลองก่อนก็ได้นะครับหรือไปดูคลิปย้อนหลังของคุณจอมก็ได้นะครับผมในซีซั่นที่มันผ่านมาที่ใช้แกเรตเบลอัพ แบบนี้นะครับผมเล่นแล้วคุณจะถูกใจหรือไม่นะครับ
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
ตามไฮไลท์ ที่ให้ได้รับชมกันเบื้องหลังนะครับผมโอเคนะ ครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับติดตามการ
Things are not the same as they were a year ago.
แข่งขัน BCL ติดตามคลิปการแข่งขัน BCL หลายๆท่าน
All will be okay, I move on each and every day.
บ่อยๆนะครับเราจะได้ทักษะเทคนิค
The past is where it stays,
เล็กๆน้อยๆเพื่อมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้ เสมอนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยเด้อบ๊ายบาย
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.